สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนชาว GreatBiker ผมกลับเข้าสู่รายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
รายการที่จะพูดคุยเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์นะในโลกปัจจุบันนะครับผม
อ่ะ
ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณผม GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการเป็นรายการครับผม
แล้วก็ GPX นะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปล่อยของ
จ้ะ อ่ะ
อ่าจะ
ปล่อยของปล่อยพลัง
ปล่อยพลังสุดๆเลยนะ เหมือนเหมือนอาจจะอัดอั้นมานานนะในช่วงอ่ะอย่างโควิดที่แบบทำอีเวนต์ทำกิจกรรมอะไรมากไม่ได้
เออ เออจริงจริงจริง ครับ
นะครับ ล่าสุดครับทาง GPX เนี่ยมีการปล่อยโฆษณา
จ้ะ
teaser แล้วกันนะฮะ
อืม
เป็นเป็นภาพภาพเดียวนะครับแต่ว่าก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว
อ่าใช่ใช่ ภาพเดียวแต่ส่งพลังนะเอาจริง
ส่งพลังดูมีพลังดูมีอะไรนะฮะ
อ่า
คันนี้นะครับ
ครับ
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าตัวจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไง
เออ ไม่มีใครรู้เลย
ยังไม่มีใครรู้ อันนี้ก็คือแปลกเหมือนกันเพราะปกติเนี่ย
ใช่
GPX จะชอบมีภาพหลุด
เออนะช่วยต้องมามาแพรมๆให้เราเห็นบ้างนะ
นะออกมาให้เราวิจารณ์กัน อ่า คันนี้นะครับก็รู้สิ่งที่เรารู้นะครับก็คือชื่อรุ่นนะครับจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
GPX ROCK หนึ่งหนึ่งศูนย์หรือว่าหนึ่งร้อยสิบ
น่า
นะฮะ
ready to rock way
Ready to Rock Way นะฮะพร้อมกับสโลแกนว่าพ่อบ้านสายร็อกโอ้โห
ครับผม อ่ะเฮ้ย
น่าสนใจไหม
อันนี้ชัดเจนว่ารถเป็นรถแนวครอบครัวแน่นอนเลยนะ
ครอบครัวนะเป็นครอบครัวแต่ว่ามันจะมีความร็อกอยู่นะแต่มันจะร็อกยังไงเนี่ย
เออ เออ
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ
ต้องไปรอดูตัวจริงนะฮะ
ฮะ
ซีซี ตัวรถเนี่ย ชัดเจนแล้วว่ามาในพิกัดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี
อันนี้คือเล็กที่สุดเท่าที่ GPX เคยทำมาเลยนะ
กิมมิกมันมีอยู่ครับก่อนหน้านี้อ่า
กิมมิคคือ
GPX เนี่ยเปิดตัว Pop หนึ่งสองห้า
อ่าใช่ใช่
อ่า อันนี้เป็นครอบครัวเหมือนกันนะแต่ว่าเป็น
ครอบครัว retro modern
อะไรอย่างนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่าคราวนี้มาเป็นเป็นล็อกคำว่าล็อกก็เหมือนแบบเป็นแนวเพลงไง
อืม
จากเพลงป๊อปมันเป็นเพลงล็อกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
อ่า อาจจะมีความเชื่อมโยงกันเล็กๆตรงนี้
เออว่ะ
อ่า
แล้วรุ่นต่อไปอาจจะเป็นแจ๊สเป็นอะไร
เป็นแจ๊สแจ๊สก็รถยนต์แล้ว
อ๋อ ไม่ใช่
<laughs> มีฮิปฮอปไหม
อี ดี เอ็ม อะไรเงี้ยเหรอเออ
อี ดี เอ็มโอ้โหเลอะเทอะละเลอะเทอะไป
เอาเพอเจอร์ไปเนาะ
นะฮะ ก็น่าสนใจตรงที่ว่าตัวระบบเครื่องยนต์การขับเคลื่อนของเขาเนี่ย
ครับ อืม
จะเป็นแบบเกียร์ปกติ
หรือ
หรือจะเป็นแบบ automatic
อ่า
ซึ่งถ้าเป็น automatic เนี่ย จะเป็นคันแรกของทางค่ายนะฮะ
ครับผม
ออกมาตัดหน้าตัวสกูตเตอร์
เออ ที่เราคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ที่ที่ที่เก่งไปตอน week ก่อน
ใช่
แต่ถ้าพูดถึงว่าความน่าจะเป็นเนี่ย ผมยังมองว่ามันน่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบมีเกียร์ปกตินั่นแหละนะฮะ
อืมอืมอืม
ด้วยด้วยลักษณะการดูจากภาพกราฟิกของเขาที่ให้มาเนี่ย มันก็น่าจะคล้ายๆ
ครับ
อารมณ์ประมาณรถ ดรีมสมัยก่อน หรือว่ารถรถเรโทรอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืมอืม
ยุคก่อนนะฮะ แล้วก็เป็นเป็นไฟ
ก็ ไฟเหลี่ยมอ่า
หกเหลี่ยมนะฮะอ่าอันนี้ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นดีไซน์ที่แตกต่างออกไปจากตัวป๊อปนะฮะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่าก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วการวางตำแหน่งทางการตลาดของทาง
ครับ
GPX กับรถรุ่นนี้เนี่ยจะวางไว้ยังไงราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะกำหนดการอยู่ในวันที่
ครับ อืม
ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะฮะหลังจากที่เราอัดคลิปนี้ไปนะฮะ
ครับผม จ้ะ ครับผม
รอติดตามกันได้ครับ
ผมสุดท้ายนี้ผมต้องขอบคุณผม GPX Dare to Challenge เพื่อกับสนุนการเป็นการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งและลองคลิปใหม่จะได้ไม่ลืมกันนะจ้าสำหรับวันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge